สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูดวงดีนะคะ กับวิชาภาษาไทย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมผ่อนคลายก่อนเข้าเรียนนะคะ มีชื่อกิจกรรมว่า Chicken Dance นะคะ นักเรียนพร้อมไปออกกำลังกายกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ออกกำลังกาย มีสมาธิในการเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูดวงดีก็จะมาสอนเกี่ยวกับรู้จักคำนำเรื่องบทที่ 8 เรื่องพูดเพราะนะคะ ทุกคนพร้อม คุณครูพร้อม เราไปอ่านพร้อม
รู้จักคำนำเรื่อง ลูบ หมายถึง เอาฝ่ามือทาบลงแล้วเลื่อนไปเลื่อนมา แย่ง หมายถึง ยื้อเอาไป โกรธ หมายถึง ขุ่นเคืองใจ ไม่พอใจอย่างรุนแรง ประตู หมายถึง ช่องทางเข้าออก ฟุตบอล หมายถึงลูกกลมๆอัดลมทำจากหนังหรือพลาสติก ตลิ่ง หมายถึง ส่วนของฝั่งที่สูงชันริมแม่น้ำลำคลอง เตะ หมายถึง เหวี่ยงเท้าใส่สิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยแรง ไล่ หมายถึงตามไปอย่างกระชั้นชิด หยุด หมายถึง ชะงักอยู่กับที่อยู่นิ่งๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้เรียนรู้จักคำนำเรื่องจบแล้ว คุณครูก็มีกิจกรรมดีๆสนุกๆนะคะ มาให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าเติมคำใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปลองทำกิจกรรมดูค่ะ
นักเรียนเห็นไหมคะ เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ ใครตอบได้รีบตอบเลยนะคะ ครูจะเฉลย เด็กๆกำลัง เตะฟุตบอลอยู่นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ใบโบกใบบัวกำลังทำอะไรเด็กๆอยู่คะ ใครตอบได้รีบตอบเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ ใบโบกใบบัวกำลังไล่เด็กๆอยู่ค่ะ นักเรียนเห็นช้างกับควานช้างวิ่งมาใช่ไหมคะ แล้วอยู่ๆเขาก็นิ่งลง นักเรียนคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคะ ใครตอบได้รีบตอบเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำนี้คือคำว่าหยุดนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ควานช้างเขากำลังเอาฝ่ามือทาบลงที่ตัวแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา คำนี้นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ ใครตอบได้รีบตอบเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ คำนี้คือคำว่าลูบนั่นเองนะคะ
นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านทุกวันนะคะ เพราะโรงเรียนหยุดแต่เราไม่หยุดการเรียนรู้นะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังมีไวรัสโคโรนาระบาดอยู่นะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ ไม่ได้เป็นหมอนะคะ แต่เป็นห่วงค่ะ บ๊ายบาย